สวัสดีครับพวกผมเชียร์เสียบคานครับเมื่อคืนต้องบอกว่าฟุตบอลนะครับมาตามนัดหลายคู่เหมือนกันแล้วก็พลาดไปหลายคู่ในส่วนของบราซิลซูเอหรือว่าฟุตบอลเช้านะครับก็ตั้งแต่นะครับนะเบรกทีมชาติมาเนี่ยก็หนักพอสมควรเลยนะครับนะโปรแกรมเนี่ยมันเตะถี่แล้วก็นักบอลได้พักน้อยครับนะฟุตบอลเนี่ยก็พลิกไปพลิกมานะครับต่อเนื่องมาจนถึงสโมสรด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับนะยังถือว่าผลงานพอรับได้นะครับนะส่วนใครอยากจะมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลครับเอานำทางฟุตบอลสดตัวนี้ตุยชุกกันในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่ของเฉียบได้นะครับนะไม่ได้เสียอะไรแล้วก็ยังมีทางด้านของนะครับที่ให้ดูฟุตบอลฟรีๆด้วยโดยที่พี่ๆนะครับนะสามารถดูได้ทุกลีกเลยนะครับส่วนนะครับนะผลงานของเฉียบเนี่ยก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับลุงเฉียบมีทั้งหมดนะครับ5กลุ่ม 2,000 กว่าชีวิตแล้วตอนนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่ๆอย่ารอช้าครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับลุงเฉียบเข้ามาลุยด้วยกันได้เลยอยู่กับแบบครอบครัวนะครับมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆและที่สำคัญมีการประกันทีมเน้นให้ทุกค่ำคืนนะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเราเป็นการเคลมคืนให้ด้วยในต่อไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์ลุงเฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนค่ำคืนนี้7คู่เหมือนเดิมครับเพราะว่าฟุตบอลลีกใหญ่ๆกลับมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนะลีกลาลิก้าของสเปนรวมถึงบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับนะเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้สนุกแน่นอนบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงในทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมลีกเอิงฝรั่งเศสถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับระหว่างทางด้านของนิสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนโอลิมปิกมักเซยนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตรี 2:45 ทีในส่วนเกมคู่นี้ครับยังมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมทายผลสกอร์ว่าคู่นี้จะจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบสำคัญผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับในส่วนของนะครับตารางคะแนนเจ้าถิ่นนะครับนีสเนี่ยอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง 12 เกมมี 17 แต้มนะครับส่วนนักของผู้มาเยือนอย่างมักเซยปีนี้มาดีครับ 12 เกมพวกเขามี 25 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ตามหลังจากฝูงอย่างเปเชอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเพราะนั้นวันนี้ถ้าพวกเขานะครับบุกไปชนะนีสได้แล้วเก็บ 3 แต้มได้พวกเขาจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของตารางคะแนนนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เคยเจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นนักของนีสเนี่ยชนะไป 3 เกมเสมอ 1 เกมและแก้แพ้ให้กับทางด้านของโอลิมปิกมักเซยไป 1 เกมนะครับก็ถือว่า head to head 5 นัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่านีสนะครับทำได้ดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ5เกมหลังสุดทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างนีสพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 3 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้รวดนะครับถือว่าฟอร์มไม่ดีนะล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้เม็ดมา 2-1 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่าง OM โอลิมปิกมักเซย5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะแบทไป 3-0 เพราะฉะนั้นถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดต้องยกให้ OM ผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนิสนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิม 3-4-1-2 ก็นำทัพรวมสามตัวอย่างดิออฟครับกองหลังมีเมนดี้นะครับมีบาร์และก็ทางด้านของตรงกลางอย่างนั้นก่อนนะครับซานซอนแล้วก็กองหน้าเนี่ยวันนี้เป็นทางด้านของคารอสจับคู่กับทางด้านของชาวนะครับก็น่าจะได้ออกซับจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับรายชื่อตัวเล่นหลักๆของนิสน่าจะอยู่กันครบกับการเล่นในบ้านนะครับนะแล้วก็เจอกับมักเซยเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานยากนะครับนะลุงเฉียบมาว่าเกมนี้ลำบากพอสมควรสำหรับเจ้าถิ่นอย่างนิสแล้วช่วงหลังมาฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่าง OM โอลิมปิกมักเซยลูกทีมของโรเบโตเดแชบี้ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมากันเต็มแหละครับมาในระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างกองด็อกเบียนะครับนะบันจแมงปาวานครับรวมไปถึงด้านของเอเมอร์สันส่วนตรงกลางเนี่ยก็มีปีแอร์ฮอยแบกนะครับนะรวมไปถึงอังเคลโกเมสแล้วก็แพ็กซาวรวมไปถึงเมสันกรีนวูดด้วยนะครับก็ถือว่ากลางหลักอยู่ครบเลยริมเส้นซ้ายขวาด้วยนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นปีแอร์เอเมริกโอบาเบยองนะครับกองหน้าตัวเก่งของทีมก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเหมือนเดิมเพราะนอกจากตรงนี้ครับถ้ามองในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบมองว่า OM ดูดีกว่าเกมนี้บุกไปเยือนนิดลุงเฉียบเชื่อว่าเขาดูดีกว่าเยอะครับน่าจะเก็บ3แต้มสำคัญแล้วขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่ผู้มาเยือนอย่าง OM โอลิมปิกมักเซยนะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนะครับน้ำหมักเซยเป็นต่อเจ้าถิ่นอย่างนิดอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับ2ประตูคู่นี้ยืนพื้นมีให้รอลุ้นที่3และ4ตามมาส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวครับวันนี้ลุงเฉียบมั่นใจ OM มากกว่าครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะบุกไปเยือนนิดแล้วก็ Head to Head จะเป็นรองนิดใน5นัดหลังสุดแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าด้วยตัวผู้เล่นที่มันปรับเปลี่ยนไปครับนะทางด้านของหมักเซยเนี่ยขยับขยายทีมนะครับใน2ฤดูกาลนี้ทำได้ดีมากๆเลยลุงเฉียบจะมองว่าเขาดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างนิสเพราะนั้นเกมนี้ไปเชียร์ผู้มาเยือนอย่าง OM โอลิมปิกมักเซยครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปดูศึกค้างคาวครับในลาลิกาสเปนระหว่างเจ้าถิ่นครับบาเลนเซียไอ้ค้างคาวครับเปิดเมตายาสเตเดียมรับมือกับยันของไอ้ค้างคาวน้อยเลบันเต้เกมคู่นี้คิกออฟราตี3นะครับในส่วนของตารางคะแนนเจ้าถิ่นบาเลนเซีย12เกมมี10แต้มรั้งอยู่อันดับที่17ส่วนผู้มาเยือนอย่างเรบันเต้12เกมมีเพียงแค่9แต้มรั้งอยู่อันดับที่19อยู่รองบ๊วยก็ถือตารางคะแนนห่างกันเป็นแค่แต้มเดียวนะครับดูย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของนะครับ Head to Head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดเป็นบาเลนเซียชนะ2เกมครับเลบันเต้ชนะ1เกมแล้วก็เสมอไป2เกมเพราะฉะนั้นครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดต้องยกให้ไอ้ค้างคาวเจ้าถิ่นอย่างบาเลนเซียดูดีกว่าเล็กน้อยส่วนในเรื่องของฟอร์ม5เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นบาเลนเซียพวกเขาชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดทำได้ดีครับเปิดบ้านเสมอกับเรอัลเบติสก่อนเบรกทีมชาติไปที่ 1-1 ส่วนผู้มาเยือนอย่างเรบันเต้5เกมหลังแพ้3ครับชนะ1เสมอ1 2นัดหลังสุดแพ้รวดนัดล่าสุดบุกไปแพ้ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดมา 3-1 เพราะนั้นถ้ามองในภาพรวมในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้ไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเจ้าถิ่นดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นบาเลนเซียวันนี้น่าจะมาระบบ 4-4-1-1 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างโคเรอาครับรวมไปถึงด้านของโคเซกายาส่วนตรงกลางก็มีเปเปลูครับรวมไปถึงด้านของโรเปสแล้วก็มีทางด้านของแดนจูมาอาจจะได้เล่นด้านซ้ายนะครับส่วนหน้าต่ำเป็นอเมลดาหน้าเป้าเป็นโบรทานนะครับก็ถือตัวเล่น หลักๆนะครับของเจ้าถิ่นอย่างบาเลนเซียน่าจะอยู่ครบเกมนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบโชว์พวกเขาน่าจะทำได้ดีแถมเจอกับทีมรองบ๊วยอย่างเลบันเต้ด้วยเนี่ยลุงเฉียบโชว์พวกเขาไม่น่าจะพลาด3คะแนนนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างไอ้ค้างคาวน้อยเลบันเต้วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 5-4-1 นำทัพโดยนะครับผู้รักษาประตูอย่างแมทธิวไรอันนะครับกองหลังก็มีทั้งของโมเรโนรวมไปถึงตรงกลางนะครับก็มีอาวาเรสนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป็นทางด้านของเอ็นยองนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆนะครับของเลบันเต้ก็น่าจะมากันครบเลยครับแต่การบุกไปเยือนบาเลนเซียก็ถือว่าเป็นงานยากครับแล้วที่สำคัญ ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้ครับ3แต้มเนี่ยน่าจะนะครับนะมีส่วนสำคัญต่อทั้ง2ทีมในการดิ้นรนหนีตกชั้นนะครับเพราะว่าแต้มเนี่ยก็มีแค่9กับ10แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเน้นทั้ง2ทีมครับแต่ลุงเฉียบยังมองว่าบาเลนเซียได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลดูได้เปรียบกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมคว้า3แต้มได้ลุงเฉียบมองว่าเป็นไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาเลนเซียเป็นต่อเรบันเต้อยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมคู่นี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบมองว่าเกมนี้อาจจะจบเพียงแค่2ประตูเท่านั้นนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาวันนี้ลุงเฉียบขอเชียร์บาเลนเซียครับลุงเฉียบชอบพวกเขาเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลน่าจะทำได้ดีกว่าผู้มาเยือนอย่างเรบันเต้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์บาเลนเซียครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับไปดูเกมระหว่างไมน์05เปิดบ้านเจอกับทางด้านของโฮฟเฟนไฮม์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 2:30ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นไมน์05ปีนี้ออกสตาร์ทไม่ดีครับ10เกมมีเพียงแค่5แต้มรั้งอยู่อันดับที่17อยู่รองบ๊วยนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างด้านของโฮฟเฟนไฮม์ปีนี้10เกมที่ผ่านมาพวกเขาดีมากครับออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยมมี19แต้มรั้งอยู่อันดับที่6ก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้โฮฟเฟนไฮม์ผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา5เกมหลังสุดเป็นร่างของนะครับโฮฟเฟนไฮม์ชนะไป1เกมเจ้าถิ่นอย่างไมน์เนี่ยชนะไป3เกมแล้วก็เสมอกันไป1เกมเพราะฉะนั้น5เกมหลังสุดในเรื่องของ head to head ต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างไมน์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดนะครับตรงนี้ถือว่าน่าสนใจก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยไมน์05ฟอร์มย่ำแย่จริงๆครับพวกเขาชนะ1นะครับเสมอ1จาก5เกมหลังสุดแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งบุกไปแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมัน1-0ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของโฮฟเฟนไฮม์ต้องบอกว่าฟอร์ม5นัดหลังเนี่ยต่างกับเจ้าบ้านนะครับนะลาวฟ้ากับเหวเลยครับพวกเขาฟอร์มดีมาก5เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1ไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านไล่ถล่มทางด้านของอาเบไรซิกไป 3-1 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดต้องยกให้โฮฟเฟนไฮม์ผู้มาเยือนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นไมน์05วันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 3-4-2-1 นำทัพโดยกองหลังอย่างด้านของดาคอสตาครับรวมไปถึงด้านของมาโรนี่แล้วก็ด้านของฟิลิปโคนส่วนตรงกลางมี2ผู้เล่นนะครับสัญชาติญี่ปุ่นอย่างซาโนะแล้วก็ด้านของนะครับคาวาซากิส่วนด้านบนเนี่ยฝากของที่กองหน้านะครับอย่างด้านของนะครับนารีแจซองกองหน้าทีมชาติเกาหลีก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ตัวผู้เล่นหลักๆไมน์05น่าจะอยู่ครบกับเกมในบ้านแต่การเจอกับโฮฟเฟนไฮม์ชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโฮฟเฟนไฮม์ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 3-5-1-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติเยอรมนีครับอย่างทางด้านของโอโรบามันครับกองกลางก็มีทางด้านของครับตูเร่นะครับนั้นและก็ทางด้านของวลาดิเมียร์กูฟาวเป็นวิงแบ็กด้านขวาก็ย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับส่วนหน้าต่ำเป็นอังเดครามาลิตนะครับนะกองกลางทีมชาติโครแอตนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับผู้มาเยือนตัวเล่นหลักๆก็น่าจะอยู่ครบนะครับแถมฟอร์มการเล่นเนี่ยดีซะด้วยนะครับ5นัดหลังไม่แพ้ใครชนะไปถึง4เกมเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอมองไปที่ผู้มาเยือนอย่างโฮฟเฟนไฮม์ลุงเฉียบพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างไมน์05นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้นะครับทั้ง2ทีมอยู่ที่เสมอไหนเสมอกันกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่3ช่วงตัว กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบโชคมีถึง 3 ประตูต้องมานั่งลุ้นประตูที่ 4 ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปกำแพงบนไปได้ครับที่ 2.5-3 หรือว่า 3 ช่วงตัวก็ได้ลุงเฉียบโชคมีถึง 3 ประตูแน่นอนส่วนการไปต่อที่เสมอไหนเสมอกันครับเกมนี้ลุงเฉียบวัดใจขอเชียร์ผู้มาเยือนครับลุงเฉียบโชคว่าโฮฟเฟนไฮม์มีดีครับในการบุกไปเยือนไมล์05ถึงแม้ว่าสถิติ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันพวกเขาจะสู้ไม่ได้แต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้จะเปลี่ยนไปครับลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่ยอดทีมอย่างโฮฟเฟนไฮม์ที่ 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครชนะไปถึง 4 เกมนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาก็ทำได้ครับไปเชียร์โฮฟเฟนไฮม์ครับเสมอไหนเสมอกันบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษไปดูเกมระหว่างนะครับเปตันนอตเอ็นเปิดบ้านรับมือการมาเยือนกุหลาบไฟแบ็กเบิร์นโลเวอร์เกมคู่นี้คิกออฟเวลาตี 3ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นเปตันครับ15 เกมที่ผ่านมามี 26 แต้มถือว่าทำได้ดีครับรั้งอยู่อันดับที่ 4 อยู่ในโซนเพย์ออฟส่วนผู้มาเยือนอย่างแบ็กเบิร์น14 เกมที่ผ่านมาพวกเขาไม่ดีเลยครับมีเพียงแค่ 16 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 19 ก็ถือตารางคะแนนต้องยกให้เปตันนอตเอ็นดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา 5 เกมหลังสุดค่อนข้างสูสีกันพอสมควรนะครับกุหลาบไฟแบ็กเบิร์นชนะไป 1 เกมแล้วก็เปตันชนะไป 1 เกมอีก 3 เกมเสมอกันรวดนะครับนะก็ถือว่า head to head 5 นัดหลังสุดคู่นี้กินกันไม่ลงสูสีมากๆครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับ 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นเปตันนอตเอ็นครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอมิวอลมา 1-1 ส่วนผู้มาเยือนอย่างแบ็กเบิร์นครับ 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้ไป 2-1 เพราะนั้นถ้ามองในภาพรวมนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ไม่ได้ต่างกันมากดูค่อนข้างสูสีกันนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นเปตันนอตเอ็นวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 3-1-4-2 นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับกองกลางอย่างทอนดาซันนะครับรวมถึงอาร์มสตรองและก็เลวี่ส่วนหน้าคู่เป็นทางด้านของเจนเซ่นจับคู่กับชมิดนะครับก็ดูตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบครับเกมนี้เล่นในบ้านพวกเขาเต็มที่แน่แต่การเจอกับแบ็กเบิร์นก็ถือว่าเป็นงานยากพอสมควรนะครับส่วนทางของแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 3-4-1-2 นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างมิลเลอร์ตรงกลางอย่างเฮริกเซนนะครับส่วนหน้าต่ำเป็นโมริชิตะหน้าเป้าเป็นโอฮาชิจับคู่กับทางด้านของกุดยอนเซนก็ดูตัวเล่นหลักๆแบ็กเบิร์นก็มาเต็มเช่นเดียวกันครับเกมนี้บุกมาเยือนเปตันนอตเอ็นพวกเขานะครับก็น่าจะสู้แล้วก็ทำได้ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะออกได้ทั้ง 3 หน้านะครับแล้วก็ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมที่จะเก็บชัยชนะได้ลุงเฉียบมองว่าอาจจะเป็นทางด้านของแบ็กเบิร์นนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าการเจอกับเปตันพวกเขาน่าจะทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าจะมีสักหนึ่งทีมที่ลุงเฉียบจะเชียร์ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่กุหลาบไฟแบ็กเบิร์นโรเวอร์นะครับ ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเจ้าถิ่นครับเปตันนอตเอ็นเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างแบ็กเบิร์นอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึง2ประตูครับรอรุ้นตัวที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาของเจ้าถิ่นอย่างเปตันเนี่ยวันนี้ลุงเฉียบเชื่อว่านะครับนะแบ็กเบิร์นไม่น่าแพ้ครับอาจจะยันเสมอหรือพลิกชนะเจ้าถิ่นอย่างเปตันได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่กุหลาบไฟแบ็กเบิร์นโรเวอร์ที่พระรองปอปาบอกได้เลยครับกุหลาบไฟแบ็กเบิร์นเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ซาอุดิโปรลีกครับไปดูเกมระหว่างอัลอิติฮัดเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนะครับอัลริยัสเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นอัลอิติฮัด8เกมมี 11 แต้มนะครับรั้งอยู่ที่ 8 ส่วนผู้มาเยือนอย่างอัลริยาดครับ8เกมที่ผ่านมามี 8 แต้มรั้งอยู่ที่ 12 ก็ถือตารางคะแนนไม่ได้ต่างกันมากนะครับนะส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมา 4 เกมครับเป็นเรื่องของอัลอิติฮัดเนี่ยชนะไปทั้งหมด 4 เกมนะครับโดยที่อัลริยาดไม่เคยชนะอัลอิติฮัดได้เลยก็ถือว่า Head to Head 4 ครั้งที่เจอกันมาต้องยกให้อัลอิติฮัดเจ้าถิ่นดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น 5 เกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับอัลอิติฮัดพวกเขาชนะ2นะครับเสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านแพ้กับอัลอาลีไปที่1-0 ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างนั้นของอัลริยาด5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับก็ถือฟอร์มการเล่นนะครับถ้ามองในภาพรวม 5 เกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างอัลอิติฮัดดูดีกว่าเล็กน้อย ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของอัลอิติฮัดวันนี้พวกเขาน่าจะมันระบบนะครับ 4-3-3 นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างดานิโลครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของกองเต้แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีทางด้านของมูซาเดียบี้ครับแล้วก็เฟอร์นันเดสแล้วก็กองหน้าตัวเป้าวันนี้เป็นกัปตันทีมอย่างด้านของคาริมเบนเซม่าก็ดูตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแล้วครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างอัลอิติฮัดในการเปิดบ้านเจอกับอัลริยาดลุงเฉียบเชื่อว่าเขาน่าจะเก็บ 3 แต้มได้แต่ว่าจะขาดหรือไม่ขาดนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของสกอร์เนาะส่วนร่างของผู้มาเยือนนะครับอย่างอัลริยาดวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับนะ 4-4-2 นำทัพโดยนะครับนะกองกลางอย่างด้านของนะครับทอสเซครับรวมถึงกอนซาเลสแล้วก็ทางด้านของซิลล่าครับส่วนกองหน้าเนี่ยก็เป็นทางด้านของฮาจินะครับนะก็น่าจะได้ออกซับไปจริงเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ทางด้านของอัลริยาดนะครับทีมเยือนก็น่าจะมาเต็มที่เช่นเดียวกันพวกเขาก็หวังมาสู้เต็มที่เลยครับแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าจะได้คะแนนแหละลุงเฉียบมองว่าอัลอิติฮัดดูดีกว่าน่าจะเก็บ3แต้มได้แต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาอาจจะแพ้ไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้อัลอิติฮัดเปิดมาเยอะเนี่ยในเรื่องของแฮนดิแคปลุงเฉียบก็จะขอเชียร์พระรองอย่างอัลริยาดให้แพ้ไม่ขาดแพ้ไม่เกิน2ประตูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแฮนดิแคปเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของอัลอิติฮัดนะครับเป็นต่อผู้มาเยือนอย่างอัลริยาดเนี่ยอยู่ถึง 1.5-2 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 3.5 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนอาจจะจบเพียงแค่3ประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ 1.5-2 ลุงเฉียบมองว่าเยอะไปครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างอัลอิติฮัดลุงเฉียบเชื่อว่าอัลริยาดน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับแพ้ไม่เกิน2ประตูเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างอัลริยาดพระรองนะครับนะ 1.5-2 บอกได้เลยอัลริยาดเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ซาอุดิโปรลีกเหมือนเดิมนะครับเราไปดูเกมระหว่างอัลอาลีเจด้าแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดนะครับจะเปิดบ้านเจอกับอัลคาดิซิยาเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นอัลอาลีเจด้า8เกมมี16แต้มรั้งอันดับที่5นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอัลคาดิซิยา8เกมที่ผ่านมามี17แต้มรั้งอยู่อันดับที่4ก็ถูกตารางคะแนนนะครับใกล้เคียงกันพอสมควรดูดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมา5เกมหลังสุดครับเป็นเรื่องของอัลอาลีเจด้าเนี่ยชนะไป3เกมครับอัลคาดิซิยาชนะไป2เกมก็ถือ head to head 5นัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างนะครับสูสีกันพอสมควรแต่สิ่งที่น่าสังเกตคือนะครับนะเกมลีกเนี่ยเจอกันในบ้านของอัลลีเจด้า2เกมหลังสุดอัลลีเจด้าชนะทั้ง2เกมส่วนกลับไปเล่นที่บ้านของอัลคาดิซิยา2เกมหลังก็อัลคาดิซิยาชนะไป2เกมเพราะนั้นครับคู่นี้มักจะเก่งในบ้านใครบ้านมันนะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่น5เกมหลังสุดเจ้าถิ่นอัลลีเจด้าถือว่าฟอร์มดีมากครับ5เกมหลังไม่แพ้ใครเลยชนะ4เสมอ1นัดล่าสุดบุกไปชนะอัลอิติฮัดมาได้ 1-0 ส่วนผู้มาเยือนอย่างอัลคาดิซิยา5เกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะ 3 เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มคู่แข่งไป 4-0 เพราะนั้นจุดตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมลุงเฉียบมองว่าเจ้าถิ่นอย่างอัลอารีเจด้าดูดีกว่าผู้เยือนอย่างทางของนะครับอัลคาดิซิยาอยู่เล็กน้อยส่วนในเรื่องของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของนะครับนะอัลลีเจด้าวันนี้น่าจะมาระบบ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเมนดี้ครับกองหลังมีดิมิราวครับตรงกลางมีมิรอสนะครับฟองกิซิเย่รวมไปถึงริยัตมาเลสแล้วก็กอนชาเวสนะครับนะก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับเจ้าถิ่นนะครับอย่างอัลลีเจด้าวันนี้เล่นในบ้านลุงเฉียบเข้าเต็มที่แน่นอนส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างอัลคาดิซิยาวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบ 4-4-2 นำทัพโดยกองหลังอย่างอัลวาเรสเฟอร์นันเดสนะครับตรงกลางมีนานเดสนะครับโอตาวิโอแล้วก็กองหน้าเนี่ยฝากของที่มาเตโอริเตกุยนะครับซัดไปแล้ว5ประตูกองหน้าทีมชาติอิตาลีก็ดูตัวเล่นหลักๆนะครับของอัลคาดิซิยาก็อยู่ครบเช่นเดียวกันในการบุกมาเยือนอัลลีเจด้านะครับแต่เกมนี้ลุงเฉียบมองว่าอัลอาลีได้เล่นในบ้านนะครับดูได้เปรียบกว่าลุงเฉียบมองว่า head to head พวกเขาดูดีกว่าในบ้านของตัวเองเนี่ยน่าจะทำได้ดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่อัลอาลีเจด้านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อัลลีเจด้าครับเป็นต่ออัลคาดิซิยาอยู่ที่ครึ่งตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึง3ประตูแน่นอนส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวเกมนี้ลุงเฉียบเชียร์เจ้าบ้านครับลุงเฉียบเชื่อว่าเล่นในบ้านครับอัลลีเจด้าดูดีกว่าอยู่แล้วครับที่สำคัญใน head to head พวกเขาเจอกับทางด้านของอัลคาดิซิยาเนี่ยในบ้านของตัวเองเนี่ยพวกเขาก็ชนะได้ตลอดเลยเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบจะขอเชียร์ไปที่แชมป์ AFC นะครับแชมเปี้ยนลีกทีมล่าสุดอย่างอัลลีเจด้าเนี่ยบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปที่นอร์เวย์เอตเรนเซนหรือว่าลีกสูงสุดของนอร์เวย์นะครับไปดูเกมระหว่างเจ้าถิ่นครับ KFUM ออสโลเปิดบ้านรับมือการเยือนนะครับยอดทีมอย่างโบโดกิมเกมคู่นี้คิกออฟประตี1ในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับออสโล28 เกมมี35 แต้มรั้งอยู่กลางตารางครับอยู่อันดับที่ 10 ก็อยู่รอดปลอดภัยแล้วนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างโบโดกิม28 เกมนะครับพวกเขามี 64 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ตามหลังจากฝูงอย่างไวกิ้งเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเขาแข่งก่อนด้วยถ้าเก็บ 3 แต้มได้จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะครับก็ถือ3แต้มในวันนี้มีความสำคัญต่อผู้มาเยือนอย่างโบโดกิมมากๆในการลุ้นแชมป์นะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมา 3 เกมครับเป็นนัดของโบโดกิมชนะไป 1 เกมเสมอไป 2 เกมเพราะนั้น head to head 3 ครั้งหลังที่เจอกันต้องยกให้โบโดกิมดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นออสโลฟอร์มไม่ดีเลยครับไม่ชนะใครเลยใน 5 นัดที่ผ่านมาแพ้ 2 เกมแล้วก็ชนะแล้วก็เสมอไป 3 เกมนะครับโดยที่ไม่ชนะใครเลยนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งบุกไปเสมอกับบานมา 1-1 ต่างจากผู้มาเยือนอย่างโบโดกิม 5 เกมหลังสุดฟอร์มดีครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มบรายนะครับนะไป 5-0 เพราะนั้นครับในเรื่องของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างโบโดกิมดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นครับออสโลวันนี้น่าจะมาระบบ 3-4-3 นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับกองหลังอย่างนั้นก่อนนะครับนะทอนเนลเซนนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างเอนดิเยียก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะนั้นครับเล่นในบ้านตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแน่นอนนะครับแต่การเจอกับโบโดกิมถือว่าเป็นงานยากแน่ๆที่สำคัญโบโดกิมต้องการ3แต้มด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเจ้าถิ่นอย่างออสโลรอดยากครับสำหรับเกมนี้ส่วนผู้มาเยือนอย่างโบโดกิมครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาระบบเดิมครับ 4-3-3 นำทัพโดยผู้รักษาประตู1อย่างไฮคินครับกองหลังก็มีทางด้านของนะครับนะ กุนเดอร์สันนะครับส่วนกองกลางก็มีแพทริกเบิร์กนะครับกองกลางตัวเก่งแล้วก็เป็นทีมชาตินอร์เวย์ด้วยส่วนกองหน้าตัวเป้าครับหนีไม่พ้นทางด้านของแคสเปอร์โฮครับกับทีมตัวเก่งนะเป็นดาวส่งของทีมก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับหลักๆของโบโดกิมน่าจะอยู่ครบในการบุกไปเยือนออสโลที่สำคัญวันนี้พวกเขาต้องการ3แต้มมากๆลุงเฉียบเชื่อว่าเขาทำได้ครับถ้าจะมีสักหนึ่งทีมเก็บ3แต้มได้ไปเชียร์ผู้มาเยือนอย่างโบโดกิมนะครับส่วนในเรื่องของที่แคมเกมนี้เปิดมาให้โบโดกิมครับเป็นต่อออสโลอยู่ที่ 1-1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่3ช่องตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับ3ประตูมีแน่รอลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 สำหรับโบโดกิมเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนมีแน่ๆครับ1ประตูลุ้นประตูที่2ได้เลยเพราะนั้นเกมนี้เชียร์ไปที่ยอดทีมอย่างโบโดกิม 1-1.5 บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบไปที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายนนะครับคู่แรกนะครับไปเชียร์มักเซยครับคู่ที่2บาเลนเซีย3โฮฟเฟนไฮม์ครับ4แบ็กเบิร์นโรเวอร์5นะครับอัลริยาด6อัลอาลีเจด้าแล้วก็7อยู่กับโบโดกิมนะครับนี่คือในทางฟุตบอลทั้ง7คู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วน4ตัวที่เฉียบชอบ4ตัวติดดาวครับตัวแรกเป็นมักเซยนะครับตัวที่2บาเลนเซีย3โฮฟเฟนไฮม์แล้วก็4อยู่ไปกับโบโดกิมนะครับนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งหมดนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นเหมือนใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลในเฉียบมอบให้ในทุกคลิปน่าช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันรวมถึงช่วงของการตัวเล่นตัววีในแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้เนี่ยพี่ๆก็สามารถเข้ามารับได้เลยครับไม่ได้เสียอะไรมีที่ดูฟุตบอลไปฟรีแล้วที่สำคัญครับผลงานลุงเฉียบก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวด้วยนะครับไม่ต้องกลัวครับปลอดภัยมั่นคงแน่นอนแล้วก็ยังมีกิจกรรมให้อีกมากมายรวมไปถึงของรางวัลแล้วก็เสื้อสวยๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการประกันทีมเน้นให้ด้วยถ้าทีมเล่นลุงเฉียบประกันไม่มาแต่ละค่ำคืนนะครับลุงเฉียบมีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับ @ls77 หรือว่าจิ้มลิงก์เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนใครครับอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ